ถ้าเป็นความคิดเห็นที่ต่างชาตินักท่องเที่ยวแสดงความเห็นเนี่ยผมก็ไม่ขอระบุชื่อประเทศนะครับ แต่ว่าฟังไปฟังมาก็จะเข้าใจเองแหละว่าเขาพูดถึงประเทศไหนนะฮะ โอเค หัวข้อวันนี้นะครับ ฝรั่งถึงกับต้องถามเลยว่าเพื่อนบ้านไทยเนี่ยไม่คิดจะทำท่องเที่ยวให้ดีกว่านี้เลยเหรอ เพราะว่าไปท่องเที่ยวทีไรก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก อันนี้คือความเห็นของเขานะครับ ก็พูดอย่างตรงไปตรงมามากเลย แต่พอกลับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เมืองไทยนี่จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเลย โดยเขาก็บอกนะครับว่าในความเห็นของเขาเนี่ยทุกๆ 5 ปีประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงถนนหนทางการเดินทางที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือความสะดวกสบายที่สังเกตเห็นได้ชัดมากกว่าตรงกันข้ามกับการที่ผมเดินทางไปในประเทศแถบเพื่อนบ้านของไทย สิ่งที่เห็นอยู่บ้างก็อาจจะมีสิ่งปลูกสร้างที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ถ้าว่าในส่วนของการเดินทางในส่วนอื่นๆนี่ไม่ได้ต่างกันเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่เรื่องนี้เองนะครับก็มีหลายๆคนเข้ามาโต้แย้งอยู่นะว่าเพื่อนบ้านเองก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่คุณอาจจะไม่ได้เข้าถึงในส่วนที่เปลี่ยนแปลงด้วยหรือไม่ คือประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีส่วนที่มีการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ให้เห็นเวลาคุณไปตามที่ต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นในแถบเพื่อนบ้านก็จะเฉพาะเจาะจงเฉพาะส่วนมากกว่า เดี๋ยวเรามาติดตามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ และถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหาเสื้อยืดเสื้อแขนยาวแล้วก็ผ้าห่มหนาๆนะครับไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ก่อนจะฟังในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับ คนที่เห็นด้วยกับเจ้าของความคิดเห็นนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ โดยอีกคนนะครับก็บอกว่าผมไปที่เมืองแห่งหนึ่งเพื่อไปชมสิ่งที่งดงามมากๆ และเป็นสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนที่อื่นๆเลย นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนแรกนะ ผมรู้สึกว่าสถานที่น่ะใช้ได้เลยตัวสถานที่น่าดึงดูดมาก แต่ถ้าให้ความเห็นคือการเดินทางไม่ง่ายเลย ผมรู้สึกว่าอุปสรรคการเดินทางนี่แหละทำให้พวกเขาไม่ได้รับนักท่องเที่ยวเท่าที่ควรจะเป็น จริงๆ ควรจะมีนักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้ซะด้วยซ้ำนี่ขนาดว่าเดินทางไม่สะดวกก็ยังมีคนดั้นด้นมาแล้วก็ไปจนถึงอะนะ ผมไปที่นั่นมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนดีขึ้นหน่อยก็อาจจะมีสนามบินที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ถ้าว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือ ผู้ที่ให้บริการเกี่ยวกับรถรับจ้างชนิดหนึ่งยังคงราคาแพงเกินจริง ผมทราบราคามาก่อนหน้านั้น และก็รู้ว่าราคาในแบบที่คนท้องถิ่น หรือราคาที่ชาร์จเพิ่มเพียงเล็กน้อยมันควรจะเท่าไหร่ แต่พวกเขายังคงคิดราคาแพงแบบนั้นอยู่ นอกจากนั้นแล้วสเต็ปการขายของก็ยังคงเหมือนเดิมเลย จะมีคนที่พยายามหลอกขายของที่มันไม่เหมาะสมกับราคาสักเท่าไหร่ยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอ และท้ายที่สุดแล้วการที่มีใครสักคนมาขอเงินคุณแบบนั้นเจอได้ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจ ผมเพียงคาดหวังว่าพวกเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นให้เหมาะกับการแข่งขันในตลาดท่องเที่ยวที่มีรายใหญ่ในภูมิภาคอย่างประเทศไทยอยู่ในแถบนี้ ไม่ต้องมาตรฐานเทียบเท่าประเทศไทยก็ได้ แต่พวกเขาน่าจะดีขึ้นนะ ขณะที่ความเห็นในอีกมุมนะครับก็บอกว่าสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยดีขึ้นก็มีอยู่เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าคนที่ให้ความเห็นกันอยู่นั้น พวกเขาไปในปีล่าสุดหรือช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหรือไม่ หรือไปตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วแล้วก็ให้ความเห็นว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก อย่างประเทศข้างเคียงของไทยก็มีทางด่วน บางประเทศก็มีรถไฟที่ทันสมัย และนั่นน่าจะทันสมัยกว่าไทยอีกนะ โอ้โห ดูแล้วคนนี้น่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ประเทศเพื่อนบ้านนะเนี่ย ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเรื่องของมาตรฐานของที่พักก็ยังเป็นรองไทยอยู่ดี ภาคเอกชนดูเหมือนจะไม่ได้โตตามไปด้วย ทุกวันนี้ผมไปที่กรุงเทพผมพักในห้องพักธรรมดาทั่วๆไป ราคาหลักร้อยบาทเท่านั้น บริการนั้นเป็นมาตรฐานที่ดีห้องพักสะอาด มีผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนให้ทุกวัน มีคนมาทำความสะอาดห้องให้ทุกวัน แถมยังมีพนักงานต้อนรับอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ผมไปอีกประเทศมีราคาที่แพงกว่าด้วยซ้ำนะ ผมยอมจ่ายในราคาที่แพงขึ้นเพื่อคาดหวังมาตรฐานที่ดีกว่า สุดท้ายผมพบว่าผมได้มาตรฐานเทียบเท่ากับห้องพักถูกๆที่ได้ในกรุงเทพนั่นแหละ ผมก็กลับมาคิดนะว่าใครบอกว่ากรุงเทพค่าครองชีพแพง แต่ว่าที่พักในระดับราคาถูกก็ยังเป็นเกรดมาตรฐานอยู่นะ มีบริการที่เหมือนกับโรงแรมชั้นนำทั่วโลกที่ควรจะเป็น แต่ผมไปเมืองหลวงอีกประเทศที่อยู่ข้างเคียง ผมจองที่พักที่ราคาแพงขึ้นมาสักหน่อย แต่กลับเจอปัญหาหลายอย่างเลย ผมได้แต่สงสัยว่าทำไมพวกเขาไม่ทำห้องพักให้มันเหมือนตรงกับในรูปที่เรากดจองมา คือพอเจอของจริงแล้วห้องนั้นเล็กกว่ามากเลย ไม่รู้ว่าถ่ายเลนส์วายหรือไม่นะ มันเลยกว้างขวางมากกว่าเมื่อดูจากในรูป แต่พอไปเจอของจริงนะห้องเล็กมาก นี่เป็นห้องที่เราจ่ายแพงขึ้นจากกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำนะ ผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าหรือเหมาะสมกับราคามากนัก มันแสดงให้เห็นว่าถ้าเราจ่ายราคาเท่ากันในกรุงเทพเราอาจจะได้มาตรฐานที่ดีกว่า ใครว่าที่นี่ถูกแน่นอนมีตัวเลือกที่ถูก ถูกจริง แต่มาตรฐานเท่าไหมล่ะอีกเรื่องนึงเลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าผมอยากรู้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันว่าทำไมพวกเขาไม่ทำมาตรฐานการท่องเที่ยวให้เทียบเท่ากันให้ได้ คือพวกเขาอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน และมีปัจจัยพื้นฐานหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กัน ความน่าสนใจความดึงดูดทางวัฒนธรรมคล้าย ๆ กัน กลไกเหล่านี้จะช่วยให้ประเทศข้างเคียงนั้นสามารถไปเติบโตในการท่องเที่ยวที่เป็นระดับโลกได้ด้วย คือสามารถช่วยส่งเสริมกันได้ แต่จะเห็นได้ว่าพวกเขาไม่พยายามที่จะเท่าทันไทยมากนักสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าผู้คนจากทั่วโลกนะตอนนี้เนี่ยหลงใหลในความเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากๆ ดังนั้นมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไหนทำได้ดีทำการท่องเที่ยวได้สมบูรณ์ ก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นในภาคของการท่องเที่ยว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในยุคหลังๆ เวียดนาม เวียดนามไม่ได้สมบูรณ์แบบ perfect และมีปัญหาหลายอย่างที่ยังไม่ได้ดีเท่าไทย แต่เวียดนามก็พยายามจะดีขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มมีการพูดถึงถูกพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากแต่ก่อนที่คนก็กังวลมากๆเลยจะไปที่เวียดนามไปทำอะไรล่ะ มีอะไรให้ทำทุกวันนี้ก็มีคนพูดถึงการท่องเที่ยวเวียดนามมากขึ้น เรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าถ้าประเทศอื่นๆทำการท่องเที่ยวให้มันดีกว่านี้ ผมเชื่อว่าทุกๆอย่างจะดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาได้อย่างแน่นอน ขณะที่เรื่องหนึ่งนะครับก็มีคนมาตอบกลับซึ่งเป็นความเห็นของเพื่อนบ้านเราเองนะฮะ ซึ่งเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ตามกำลัง ผมคงต้องอธิบายเช่นนี้ แต่อย่างไรก็ตามเราค่อนข้างพึงพอใจมากๆ แม้ว่าเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวเพียงเล็กน้อยแต่แหล่งท่องเที่ยวบางแห่งของเราได้รับความนิยมพอๆกับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของไทยซะด้วยซ้ำเขาก็บอกนะครับว่าสถานที่หนึ่งของเขาเนี่ยคือเทียบเคียงกับความนิยมของแหล่งท่องเที่ยวระดับท็อปของไทยได้เลย แต่เพียงแต่ว่าปัจจัยหนึ่งก็คือข้อจำกัดทางด้านของโครงสร้างพื้นฐาน คุณจะมาบอกให้เรามีถนนที่ดีเลยเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้เลยมันคงเป็นไปได้ยาก แต่สำหรับผมแล้วต่อให้ทำได้ดีเทียบเท่าไทยมีความสะดวกอะไรต่างๆ มากมายที่พักให้เลือกเยอะแยะ ผมคิดว่าตัวอย่างเมืองริมทะเลของเรานั้นก็ทำได้เลยนะ คือผมมั่นใจว่าความสะดวกสบายเนี่ยเทียบเคียงกับเมืองริมทะเลคล้ายๆกับของไทยได้เลย แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้มีกำลังที่จะไปโปรโมทแล้วก็ไปสร้างแบรนด์ให้มันโด่งดังไปทั่วโลกขนาดนั้น ประเทศไทยอันที่จริงต้องว่าไปนะ ประเทศไทยใช้เวลาหลายสิบปีมากๆ ในการที่จะสร้างแบรนด์ อย่างการที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับ Amazing Thailand ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นโดยทันที แต่ประเทศไทยทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว แน่นอนว่าทุกวันนี้เราก็พยายามจะโปรโมทสถานที่ แต่อย่างไรก็ตาม จะให้โด่งดังเลยกับคนที่ทำมาก่อน แล้วก็ติดตลาดไปแล้วเนี่ยคงเป็นเรื่องยากมากๆ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าทุกวันนี้ผู้คนจากทั่วโลกยังจำสับสนอยู่เลย เวลาถ่ายภาพบรรยากาศของเพื่อนบ้านประเทศในแถบเพื่อนบ้านออกไป สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคนก็คิดว่านั่นน่าจะเป็นไทยแลนด์นะ คือเขาเข้าใจผิดแบบนั้น มันก็เลยยากยิ่งไปใหญ่เลยเพราะแบรนด์ไทยแลนด์นั้นติดตลาดในระดับโลกไปแล้วทางด้านของการท่องเที่ยว ความเห็นถัดมานะครับ ก็ให้ความเห็นในอีกมุมนะฮะว่า ผมคิดว่าการที่เพื่อนบ้านไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปทำการท่องเที่ยวให้เทียบเท่าไทยก็เพราะเรื่องนี้ด้วยแหละ ประเด็นคือพวกเขาเหมือนกับไทยจนเกินไปในความคิดของผมนะ ประเทศไทยสร้างเอกลักษณ์จนคนจดจำแล้ว อย่างเช่นเห็นวัดแบบนี้ โอ้โห นี่คือไทยแลนด์ อย่างเห็นความเป็นเมืองในแบบสไตล์นี้ นี่คือไทยแลนด์ ทุกอย่างนั้นคือถูกจดจำในแบบของไทยแลนด์ไปหมด กลายเป็นว่าเพื่อนบ้านทำอะไรขึ้นมา ก็กลายเป็นไทยแลนด์ไปหมดเลย เรื่องนี้นะครับก็มีคนโต้แย้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็บอกว่า แต่ความเหมือนไทยแลนด์อาจจะเป็นข้อได้เปรียบก็ได้นะ เผลอๆอาจจะเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าเวียดนามซะด้วยซ้ำถ้าคุณทำได้ดี อย่างเวียดนามนั้นมีความแตกต่างจากไทยแลนด์ออกไป แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยเหมือนไทย คุณก็สามารถนำโมเดลคล้ายๆกับไทยไปประยุกต์ใช้ต่อยอดได้นะ อย่างเช่นถ้าคุณเห็นว่าไทยเติบโตด้วยวิธีการอย่างไรทำเมืองท่องเที่ยวอย่างไร จุดสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวคือตรงไหน ผมคิดว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับเมืองของคุณ มันก็น่าจะเกิดหรือว่าเติบโตได้มากกว่าประเทศที่ไม่เหมือนไทยซะด้วยซ้ำต่อให้ผู้คนมาจำสับสนว่านั่นอาจจะเป็นไทยแลนด์หรือไม่ก็ตามนะ ผมว่าความจำสับสนนี่แหละ จะทำให้ผู้คนลองไปที่ประเทศของคุณ บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าก็เพราะว่าต่างชาติจำสับสนนี่แหละ แล้วก็คิดว่าที่นั่นประเทศของคุณคือไทยแลนด์รู้สึกว่าคล้ายกับประเทศไทย ผู้คนก็เลยลองไป ถ้าพูดตามตรงนั้นให้อีกมุม ถ้าเมืองของคุณหรือว่าสถานที่ของคุณไม่ได้คล้ายกับความเป็นไทยเลย ความดึงดูดความน่าสนใจ มันก็อาจจะน้อยลงมากกว่านี้ และที่เป็นอยู่มีความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยค่อนข้างจะเจริญรุ่งเรืองทางด้านการท่องเที่ยวและโด่งดัง คนอื่นๆก็เลยเปิดใจให้กับประเทศที่อยู่ข้างเคียง อย่างน้อยๆก็น่าจะมีสัก 20-30% ที่ลองเปิดใจเดินทางไปประเทศข้างเคียงของไทยบ้าง คุณต้องมองในมุมนี้ด้วยว่าประเทศไทยเองก็มีส่วนที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามาในภูมิภาคนี้ ขณะที่ต่างชาติคนถัดมาครับบอกว่าเรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าเมืองไทยค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับการท่องเที่ยว และจะทำให้เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศให้ได้ ผมไม่รู้นะว่าประเทศข้างเคียงนั้น เอาการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีแหล่งท่องเที่ยวไม่กี่แห่งที่จะโด่งดังระดับโลกได้ และพวกเขาก็ทำได้จริง ๆ อีกปัจจัยหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือประเทศเพื่อนบ้านของไทยจำนวนประชากรไม่ได้เยอะเทียบเท่าไทย เพราะฉะนั้นมองในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่พัก การลงทุนที่เกี่ยวกับร้านอาหาร อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ย่อมมีจำนวนที่น้อยกว่าอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ว่าพวกเขาจะเปิดรับทุนไทยเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของพวกเขาแบบนั้นอาจจะเติบโตได้เร็วเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมคิดว่ายังคงไม่ต้องไปถึงเรื่องนั้นหรอก เอาแค่เรื่องของการแก้ปัญหาถนนชำรุด โดยเฉพาะเอาเส้นทางการท่องเที่ยวหลักๆเลย เอาให้มันเนี้ยบ เอาให้มันเดินทางได้สะดวก แค่ส่วนนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ดึงดูดผู้คน แล้วผู้คนก็จะพึงพอใจกันมากขึ้นด้วยนะ เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ทีนี้ยังเห็นอยู่เลยกับปัญหาถนนหนทางชำรุด แม้กระทั่งในเส้นทางของการท่องเที่ยวเอง การจะไปเที่ยวการเดินทางก็ล่าช้ากว่าด้วย รวมถึงสนามบินหลายๆแห่งไม่ได้เอื้อให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและจองเที่ยวบินได้อย่างรวดเร็วอะไรขนาดนั้น มันตรงกันข้ามกับประเทศไทยเลยที่สนามบินมีอยู่ทั่วประเทศ จะไปที่ไหนมุมไหนของประเทศก็ไปได้ตามต้องการ ข้อจำกัดทางด้านการท่องเที่ยวจึงไม่ค่อยมีนัก แต่พอเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทย อะไรก็ต้องเผื่อเวลาไว้หมดเลย เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้คุณผิดหวังได้อยู่เรื่อยๆในเรื่องของความล่าช้าในการเดินทาง ทีนี้ก็มีคนมาโต้แย้งนะครับว่าจะมาล่าช้าอะไรกันล่ะ อย่างในประเทศหนึ่งเนี่ยครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสามารถเดินทางด้วยรถไฟที่ทำความเร็วได้ดี รถไฟที่เชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆ เมืองสำคัญต่างๆ คุณจะมาบอกว่าเดินทางล่าช้าคงไม่ได้แล้วนะ แล้วจะบอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คงไม่ได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเองก็ยังหลงใหลในประเทศไทยอยู่ พวกเขาชอบที่จะเที่ยวประเทศไทย คำตอบมันมีอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ โดยก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะครับ เขาก็บอกนะครับว่าต่อให้ประเทศไทยไม่ได้มีรถไฟความเร็วสูงเดินทางไปทั่วประเทศเดินทางด้วยรถไฟอย่างสะดวกสบาย ก็ยังเห็นได้ว่าผู้คนก็ยังนิยมประเทศไทยอยู่ สำหรับผมคงไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนบ้านทำได้ไม่ดีเท่าอย่างเดียว แต่สิ่งที่ไม่ดีเท่าจริงๆก็คือชื่อเสียงของตัวเมือง ไม่ได้มีจำนวนที่เยอะขนาดนั้นที่มีชื่อเสียง ขณะที่ประเทศไทยมีสารพัดเมืองที่โด่งดังในระดับโลก และเอ่ยชื่อขึ้นมาคนก็พอรู้จักอยู่บ้าง ไหนจะสิ่งต่างๆที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ออกไป จนถึงตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเพื่อนบ้านของไทยนั้นมีอะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้นะมวยไทยนะโด่งดังมากๆ และก็ทำให้ผมนะคิดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่เสมอ ในขณะที่เพื่อนบ้านของไทยเราแทบจะนึกไม่ออกในชีวิตประจำวันเลยว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้คิดถึงพวกเขา อ๋อ ยังดีที่มีเวียดนามอยู่บ้าง เวียดนามถูกพูดถึงในเรื่องของประวัติศาสตร์ ก็เลยทำให้เรานึกถึงเวียดนาม ก็เลยทำให้เรานึกถึงสถานที่ของพวกเขาอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ได้เทียบเท่ากับไทย เมื่อเทียบกับซอฟต์พาวเวอร์ที่เห็นอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ อาหารไทยมีให้เห็นอยู่เยอะ นั่นก็ทำให้เราไม่ลืมประเทศไทยง่ายๆ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ อันนี้ระบุชื่อเจาะจงไปเลยนะครับ เป็นเรื่องของที่พักเฉยๆนะครับ เขาก็บอกว่าเขาไปที่ที่พักที่เมืองแห่งหนึ่งในกัมพูชา คือที่พักไม่มีแต่เครื่องทำน้ำอุ่นเลย เครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำยังไม่มี และพนักงานต้อนรับไม่ได้อยู่ประจำตลอดด้วย นั่นคือราคาในมาตรฐานที่เทียบเท่ากับราคาโรงแรมระดับกลางๆในไทย ผมต้องรอคนอยู่สักพักเลย จะมีใครสักคนมาเปิดประตูแล้วก็เปิดห้องให้ คือผมคิดว่าโรงแรมราคาระดับกลางๆจนไปถึงราคาระดับถูกๆในกัมพูชา ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่ได้ทำกันอย่างเป็นระบบมีพนักงานต้อนรับอะไรขนาดนั้น เรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า โรงแรมในบางสถานที่ในกัมพูชาโดยเฉพาะเมืองเล็กๆ อาจจะเป็นธุรกิจในระดับครอบครัว พวกเขาให้บริการกันเอง ไม่ได้มีพนักงานจ้างเอาไว้อย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่ในไทยนั้นจำนวนห้องอาจจะเยอะกว่า และก็รองรับลูกค้าได้เยอะกว่า ต่อให้เป็นโรงแรมราคาระดับเท่าๆกัน พวกเขามักจะมีมาตรฐานที่ดีกว่าอยู่เสมอด้วยความที่พนักงานอาจจะรอต้อนรับคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีแผนกต้อนรับอย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่ในกัมพูชาอย่าว่าแต่กัมพูชาเลยแม้แต่ในเวียดนามก็ด้วยเช่นกัน บางทีควรจะเรียกว่านั่นคือ guest house ด้วยซ้ำไม่น่าจะเรียกว่าโรงแรมอะนะ เวลาเราจองผ่านแอปพลิเคชัน คือนั่นเป็นการให้บริการในแบบที่เป็นแบบท้องถิ่นจริงๆ คือไม่ได้มีความที่มีพนักงานต้อนรับเป็นจริงเป็นจังอะไรขนาดนั้น ขณะที่ความเห็นของต่างชาติอีกคนนะครับบอกว่าผมมักจะถูกชักชวนจากเพื่อนๆให้ไปที่กัมพูชาด้วยเหตุผลในเรื่องของราคาที่คุ้มค่ามากกว่า ราคาค่าใช้จ่ายที่ใช้น้อยกว่า แต่พอผมเห็นจากการรีวิวในหลายๆส่วน มันเหมือนกับว่าราคาที่ถูกลงนั้นก็เป็นมาตรฐานที่ลดน้อยลงจากไทยไปด้วย แต่ถ้าผมเองติดข้อจำกัดทางด้านการเงิน และต้องการประหยัดงบเข้าไว้ผมคงจะเลือกไปที่กัมพูชาและก็รับได้กับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น แต่ถ้าผมมีทางเลือกและก็ยังพอมีเงินอยู่ ผมก็เที่ยวประเทศไทยเหมือนเดิมนี่แหละ แต่เอาจริงๆนะหลายๆคนมักจะชักชวนให้ไปที่กัมพูชาเพราะบอกว่าถูก ซึ่งผมคิดว่าพวกเขาดูแต่เรื่องของราคาเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้เช็คว่ามาตรฐานนั้นเทียบเท่ากันหรือไม่ โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแน่นอนว่าความราคาถูกมันก็ต้องได้มาในมาตรฐานที่ลดลงอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับได้หรือไม่ แต่เอาจริงๆนะผมคิดว่าในประเทศไทยมาตรฐานสูงเกินความเป็นจริงซะด้วยซ้ำอย่างเช่นราคาโรงแรมระดับกลางๆในประเทศไทย มักจะมีมาตรฐานเทียบเท่ากับโรงแรมที่เราจ่ายกันแพงกว่านี้ 4-5 เท่าในประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ประเทศไทยกลับนำเสนอในความราคาถูกและเป็นมาตรฐานเท่าๆกันได้ แต่กัมพูชาจะมีราคาถูกไปมากกว่านั้น แต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่ามาตรฐานก็จะลดลงจากไทยไปอีกที แต่จะว่าไปเรื่องนี้หลายๆคนก็รับได้นะ จึงมีคนไปที่กัมพูชาอยู่ ซึ่งคุณอย่ามองข้ามเรื่องนี้ แม้มาตรฐานบางอย่างอุปสรรคในการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะลดลงไปจากไทย แต่ก็เห็นได้ชัดว่าก็ยังมีคนเดินทางมาประเทศในแถบเพื่อนบ้านของไทยอยู่นะ โดยความเห็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้สามารถครองความนิยมของคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในภูมิภาคนี้ได้ จะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ต้องการความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งมาตรฐานที่ดีระดับหนึ่งในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป ไม่ใช่มาตรฐานที่ลดลง แต่ราคาถูกกว่า และท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับสิ่งที่ชาวต่างชาตินะครับแสดงความเห็นกัน ก็เป็นในเรื่องของมาตรฐานว่าทำไมไม่ทำให้เทียบเท่าไทยเลยจะได้แข่งขันกับไทยได้ จะได้แบบเติบโตไปกับไทยในด้านของการท่องเที่ยวสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปนะครับ